อาจารย์ถ้าอาจารย์พูดว่าถ้าดีก็ดีถ้าชั่วก็ชั่วไม่ใช่อยู่ที่คนมาเป็นคนบอกว่าเราดีหรือชั่ว
ใช่ครับ
อย่างนั้นการกดไลค์นี่อันตรายอะสิคะ
การกดไลค์สำคัญว่าไลค์กับเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
บางอย่างนี่น่ากลัวมากนะคะในโลกแบบสังคม มีเดียมีเดียแบบนี้นะคะเทคโนโลยีแบบนี้บางครั้งเขาเขียนอะไรก็ไม่รู้น่าน่ากลัวมากเลยที่มีคนไปกดไลค์เยอะมาก
เทคโนโลยี ครับครับ
แบบนี้ค่ะอาจารย์มันทำให้คนหลงกับดีไม่ดีในสังคมแบบนี้เหมือนกัน
เป็น เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
แต่เทคโนโลยีจะมีประโยชน์ต้องมีพุทโธโนพุทโธโลยีเข้าไปช่วยด้วย
พุทโธโนยี
<laughs> ต้องมีเรื่องของพุทธะเรื่องของปัญญาพุทธะคือเรื่องของปัญญาการที่จะกดไลค์อะไรต้องมองว่ามันเป็นเรื่องของเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษถ้าสิ่งที่เป็นโทษอย่ากดไลค์นะครับถ้ากดไลค์แปลว่าอนุโมทนาบาปนะ
ค่ะ อือหือ
ถ้าสิ่งที่ดีมีประโยชน์กดไลค์นั่นคืออนุโมทนาบุญ
ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าเมาอ่ะแล้วเราก็เห็นเราก็ไปกดไลค์ตายเลยบาปเลยเหรออาจารย์
ครับ ใช่สิครับสนับสนุนเห็นชอบด้วยกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อย่างเพื่อนขึ้น status เมาจุงเบยอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เผลอไปกดไลค์จึ๊ก
อ่าฮะ กดไลค์
ตายเลย
แสดงแสดงว่าจิตเราสนับสนุนการเมาชนิดเช่นนั้นใช่ไหมครับ
ห้ามนะคะ
ห้ามไม่ควรทำนะครับจิตนี่ละเอียดอ่อนมากและจิตนี่ไวมากนะครับจิตนี่เขาจะเสพเร็วมากเลยเขาเสพซึมซับสิ่งที่ดีและชั่วเร็วมากเลยฉะนั้นอย่าให้เขาไปเสพสิ่งที่ไม่ดี
ไม่ควร หมายถึงว่าการที่เราไปกดไลค์ปุ๊บเนี่ยคนที่เมาจุงเบยเนี่ยก็จะได้ใจและไปทำทำสิ่งที่ไม่ดีต่อ
ต้องต่อ ถูกต้อง นั่นก็คือหนึ่งทางนั้นได้ใจ
ค่ะ
สอง ใจเราเองอ่ะเห็นพ้องต้องกันกับสิ่งที่ตรงต่ำด้วย
ลงต่ำ
ก็เลยเสียทั้งสองฝ่ายไม่เป็นประโยชน์ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามต้องมองว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่เป็นสัจจะความจริงหรือไม่ทำไปแล้วนี่เกิดโทษหรือเกิดประโยชน์ต้องใช้สติใช้ปัญญา ก่อนที่จะกดไลค์นะครับ
<laughs> ทันสมัยมากเลยนะ
อันนั้นใหม่มาก
จะกดไลค์ยังไงอาจารย์คะมีคนมาบ่นกับอาจารย์เยอะไหมคะว่าเวลาทุกข์มากๆเนี่ย ไม่อยากเกิดและอาจารย์แนะนำเขายังไง
ไม่อยากเกิดไม่อยากเกิดแล้วมันจะไม่อยากเกิดไม่เกิดได้ตามใจปรารถนาหรือเปล่าตอบว่าไม่ได้
ค่ะ
คำว่าไม่อยากเกิดนั้นไปหวังผลผลคือไม่อยากเกิดแต่เหตุที่ไม่อยากที่ไม่ต้องเกิด
อ้าว
นั่นคือการเจริญวิปัสสนาการเจริญวิปัสสนาต้องย้อนกลับไปสู่การเจริญวิปัสสนาการเจริญวิปัสสนาเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่กายที่ใจแสดงไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาบ่อยๆนะครับใช้คำว่าบ่อยๆนะครับ
ก็ย้อนกลับไปอีกนั่นแหละ ค่ะ
มันจะสามารถละความเห็นผิดได้ว่าไม่ใช่ตัวตน เพราะว่ากายใจไม่ใช่ตัวตนของเราถ้ามันเป็นตัวตนของเราจริงแล้วเนี่ยเราต้องบังคับเขาได้เช่นความสุขฉันต้องการเธอต้องอยู่กับฉันนานๆนะห้ามไปไหนนะถามจริงๆเราบังคับเขาได้ไหมตอบว่าไม่ได้ความทุกข์ฉันไม่ต้องการนะอย่ามาอยู่ใกล้ฉันนะผลักไสไล่ส่งมันทิ้งได้ไหมก็ตอบว่าไม่ได้เห็นไหมครับการเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นไตรลักษณ์บ่อยๆ
ค่ะ
จึงละความเห็นผิดได้ว่าไม่ใช่ฉันละ มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยละไม่ใช่ฉันละ
ค่ะ
เมื่อมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่แก่รอบมากขึ้น เราก็จะสามารถจริงๆมันก็ไม่มีคำว่าเรานะมันเป็นแค่สำนวนก็จะสามารถละความยึดมั่นถือมั่นทั้งกายและใจ สลัดคืนกายใจกลับคืนสู่ธรรมชาติโดยไม่อาลัยอาวรณ์อีกต่อไปเมื่อนั้นจิตก็จะเป็นอิสระหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงการที่จิตเป็นอิสระหลุดพ้นจากทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงนั่นคือจิตที่หมดจดจากกิเลสเมื่อจิตหมดจดจากกิเลสก็ไม่มีเหตุพาให้เกิดต่อเมื่อนั้นจึงไม่ต้องเกิดอีกต่อไป
แต่ต้องทำหลายชาติมากที่จะไปถึงจุดนั้นได้อาจารย์
เราเราอย่าไปกุ้มใจว่าจะต้องทำหลายชาติมาก
ยิ่งอ่านพุทธประวัติยิ่งรู้เลยว่าต้องหลายชาติจริงๆ
ใช่ครับแต่เราจะไปรู้ได้อย่างไรว่าในอดีตชาติอาจจะพันชาติที่แล้วเราทำมาแล้ว
เราทำมาหลายเป็นพันชาติแล้วนะ
แล้วชาตินี้อาจจะเป็นชาติที่เราจะกำลังจะต่อยอดใกล้ๆจะถึงจุดหมายปลายทางก็ได้ฉะไหนจะต้องดูถูกตัวเองว่าเราจะต้องทำอีกไปพันชาติแสนชาติหรือ เราอาจจะทำมาแล้วอีกตั้งหมื่นชาติแสนชาติมาแล้วก็ได้เราก็ไม่รู้แต่วันนี้ทำอย่างน้อยๆถ้าอุปมานะครับจุดหมายปลายทางอยู่ตรงนั้นสมมุติว่าร้อยเมตร วันนี้นี่เราเดินหนึ่งก้าว แสดงว่ามันขยับไปก้าไปใกล้จุดหมายปลายทางหนึ่งก้าวย่าง มันขยับไปอีกหนึ่งเซน มันก็เข้าไปอีกหนึ่งเซนแต่เรานั่งอยู่กับที่เฉยๆเนี่ยแล้วเอาแต่บ่นบอกเมื่อไหร่จะพ้นทุกข์เมื่อไหร่จะถึงนิพพานเมื่อไหร่จะนู่นนี่นั่น
อ่า
มันไม่ไปไหนหรอกครับแต่มันไม่ได้อยู่กับที่นะมันจะถอยกลับเหตุที่ถอยกลับเพราะว่าหนึ่งจิตใจขณะนั้นนะประกอบด้วยตัณหาความอยากทั้งนั้นเลยไอ้กิเลสมันก็ครอบงำจิตแทนที่มันจะก้าวหน้า
แล้วจริงๆไอ้ที่อยากไม่อยากเกิดเพราะมันอยากจะพ้นทุกชาตินี้
ใช่ครับ
แล้วมันไม่อยากเจออีกมันก็เป็นกิเลสใช่ไหมคะอาจารย์
นั่นแหละครับ เป็นกิเลสพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าตัณหาคือสาเหตุทำให้เกิดทุกข์ความอยากนั่นแหละคือสาเหตุทำให้เกิดทุกข์และความอยากนั่นก็คือกิเลสนั่นเองพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความอยากแต่สอนให้มีสติรู้ทันความอยาก
ค่ะ
เมื่อมีสติรู้ทันความอยากความอยากมันจะดับลงแล้วมันก็จะไม่ก่อตัวแต่ถ้าเราขาดสติปั๊บเราจะผสมลงกับไอ้เจ้าความอยากคือเอาเชื้อฟืนเชื้อไฟใส่ความอยากความอยากก็เติบโตเขาเรียกว่าอิ่มหนำสำราญได้อาหารอ้วนพีเลยใช่ไหมครับนี่คือเราไม่ได้สร้างเหตุแต่เรามักจะหวังผล
ค่ะ ค่ะ
ครับเราไปพูดเพศหวังผล
เมื่อตอนเดือนมกราที่ไปปฏิบัติธรรมกับอาจารย์เนี่ยนะคะสอง
ครับ
สองคืน
สองคืนสามวัน
และอาจารย์ก็บอกว่าใครบ้างที่อยากจะมาอธิษฐานเจริญสติตลอดชีวิต
ครับ
ใช่ไหมคะ นี่ก็กล้าหาญมากเลยออกไป
ครับ
<laughs> ออกไป แล้วหลังจากนั้นอาจารย์จะด้วยเหตุที่ว่าความบังเอิญไม่มีในโลกนี้หรือยังไงก็ไม่ทราบถึงได้ไปเจออาจารย์ที่ปั๊มน้ำมัน
ครับ ครับ ใช่ครับปั๊มน้ำมัน
กลางเมืองเลย
กลางเมือง
อาจารย์คะตอนช่วงที่เจออาจารย์เป็นช่วงที่เป็นทุกข์นะคะ
ครับ
เพราะเป็นทุกข์ว่าไปตั้งจิตอธิษฐานกับอาจารย์แล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยไม่ได้มานั่งหลับตาภาวนาวันละสิบนาทีอย่างที่ได้ไปไปอธิษฐานไว้
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็เข้าใจว่าเมื่อทำไม่ได้แบบนี้มันจะทำให้เราพบกับสิ่งที่ไม่ดีพอมีอะไรติดขัดนิดนึงเราก็พลอยผสมมันไปหมดเลยว่าเป็นเพราะเราไปอธิษฐานและทำไม่ได้
ครับ ครับ
จนมาเจอกับอาจารย์ที่ได้เข้าใจว่าที่ให้ตั้งสติให้ได้ให้เจริญสติให้ได้ภายในทั้งชาติเนี่ยให้ครบทุกวันวันละสิบนาทีมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับ คนที่กลัวว่าจะทำไม่ได้เพราะว่าท่านไม่เข้าใจผมยกตัวอย่างนะครับเช่นคุณอัญชลีพรนี่ทานข้าว
ค่ะ
มนุษย์เราต้องทานข้าวกันทุกวันสมมติว่าทานข้าวนี่เกินสิบนาทีอยู่แล้ว
ค่ะ
ลองลองสังเกตอยู่อย่างนี้นะสมมติว่าข้าวนี่อยู่ที่หน้าเราละจานข้าวลองเอาช้อนตักข้าวขณะที่ตักข้าวใส่ปากเนี่ยขณะที่เอื้อมขึ้นตักข้าวใส่ปากร่างกายรู้สึกกายเป็นยังไงครับ
ให้เห็นทั้งตัวว่าเรากำลังกินข้าว
เคลื่อนไหว เห็นไหมครับรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหว
ค่ะ
อาการเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ร่างกายแล้วถามว่าอะไรไประลึกรู้อาการเคลื่อนไหวนั้นก็ตอบว่าสติขณะที่ตักข้าวใส่ปากรู้สึกกายเคลื่อนไหวขณะนั้นเกิดสติหนึ่งครั้งแล้วนะ เสร็จปุ๊บนี่พอข้าวอยู่ในปากปั๊บวางช้อนอย่าเพิ่งหยิบช้อนนะครับวางช้อนลองสังเกตดู เจ้าปากเราเนี่ยมันจะเคี้ยวเองขณะที่มันเคี้ยวปุ๊บก็เกิดอาการขยับเคี้ยวครั้งที่สองก็ขยับเห็นไหมครับสติเกิดขึ้นเป็นหลักทีละขณะขณะขณะที่เคี้ยวเคี้ยวอยู่นั่นน่ะสังเกตลิ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตวัดซ้ายทีขวาทีพอมันละเอียดถึงระดับหนึ่งนะมันกลืนของมันเองนะ
ค่ะ
ประหนึ่งดูร่างกายมันกินข้าวอ่ะ
ค่ะ
ขณะนั้นคือการเจริญสติในระหว่างที่รับประทานอาหาร เห็นไหมครับ ไม่ได้รับประทานอาหารสิบนาทีจะต้องมีสติรู้ตลอดทั้งสิบนาทีทำไม่ได้ครับ ผมถึงใช้คำว่าให้ท่านฝึกเจริญสติวันละสิบนาที
สามมื้อเอามื้อละสามนาที
มื้อละสามนาที
ตอนอาบน้ำบวกอีกสักสอง
อ่ะเห็นไหมครับอุ้ยวันวันหนึ่งอย่าลืมนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมสิบนาทีถวายเป็นพุทธบูชาไม่ได้เชียวหรือแต่ที่เหลือนี่ถวายพญามาแล้วได้เชียวเป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลยฉะนั้นเราการที่ผมใช้กุศโลบายแนะนำแบบนี้เนี่ยเป็นการให้เริ่มต้นสร้างเหตุ
ค่ะ
สร้างเหตุในการฝึกเจริญสติทุกวันประจำสม่ำเสมอเมื่อสร้างเหตุทุกวันวันละสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะขยับขึ้นไปเอง
อือฮึ
จะเป็นสิบห้า ยี่สิบเป็นครึ่งชั่วโมงสุดแท้แต่เขาแต่ว่าเราตั้งไว้เสียในใจว่าเราจะปฏิบัติบูชาอย่างน้อยวันละสิบนาทีคำว่าตลอดชีวิตตลอดชีวิตแปลว่าไม่มีเว้นวันนะครับ
ค่ะ
เพราะกิเลสไม่เคยเว้นวันกับเราเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับแม้แต่เสี้ยววินาทีฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องฝึกสติรู้สึกตัวบ่อยๆ
รู้สึกตัวในขณะที่กำลังทำกิจวัตรอะไรก็แล้วแต่
กิจวัตรอะไรก็ได้ถูกต้อง
อาจารย์สอนแม้กระทั่งเวลาเข้าไปอาบน้ำเนี่ย
ใช่ครับ
เดินไปเปิดประตูจะหยิบสบู่ยังไงให้เห็นว่าตัวเรากำลังอาบน้ำ
ครับ ครับเห็นลักษณะนี้นะครับเวลาที่เดินไปเนี่ยเห็นสิ่งที่ปรากฏที่ร่างกายสังเกตนะครับเวลาที่เราเดินเนี่ยสิ่งที่ปรากฏที่ร่างกายที่เด่นชัดที่สุดก็คืออาการเคลื่อนไหว
ค่ะ
รู้สึกกายเคลื่อนไหวแต่พอเข้าไปในห้องน้ำสมมติว่าอุ๊ยวันนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะมันเหนียวเหนอะไปทั้งตัวสังเกตนะครับพอเปิดฝักบัวเนี่ยพอน้ำสู้ลงที่ผิวกายสังเกตที่ผิวกายสิครับรู้สึกยังไงเย็นเห็นไหมครับแค่รู้สึกอาการเย็นเท่านั้นแหละตรงนั้นเป็นสติแล้วถามว่าเย็นนี่เพราะน้ำกระทบที่ผิวกายมันเย็นวึบถามว่ามันจบที่ผิวกายเปล่าเปล่าบางครั้งไม่จบแค่นั้นมันวึดลงใจเลย
เย็น
ชื่นใจ เห็นไหมครับอากาศร้อนแล้วชื่นใจชื่นใจเป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจเป็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นที่ใจให้รู้ว่าชื่นใจ เสร็จปุ๊บลองถูสบู่สิครับผมก็มักจะแนะนำว่าพอหยิบถูถูสบู่นะครับลองหลับตา พอหลับตาปั๊บเดี๋ยวไอ้เจ้ามือเนี่ยมันจะถูร่างกายไปเองมันจะถูสบู่เองอะเราไม่ได้ไปสั่งมันนะมันทำของมันเองดูร่างกายเขาถูสบู่ดูร่างกายเขาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในระหว่างที่อาบน้ำ
การทำให้ได้แบบนี้มันช่วยอะไรคะอาจารย์
ช่วยให้มีสตินะครับนี่คือการวิธีการทำให้เกิดสติรู้กายรู้ใจบ่อยๆบ่อยๆเป็นกุศลเลย
และเป็นกุศลเลยเหรอคะเป็นกุศลในทันทีเลยเหรอคะ
เป็นกุศลในทันทีลองพิสูจน์กันดีไหม ว่าเป็นกุศลได้ยังไง
จริงๆเหรอคะ
นะครับผมจะให้คุณอัญชลีพรกับผมนะพิสูจน์ด้วยกันผมจะให้เอามือสองข้างวางไว้ที่หน้าตัก
ค่ะ
แล้วผมจะให้ยกมือขึ้นลงเพียงข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัดในระหว่างยกมือขึ้นยกมือลงให้รู้สึกผมใช้คำว่ารู้สึกให้มีสติรู้สึกถึงอาการเคลื่อนไหวของการยกมือขึ้นลงนะครับลองยกขึ้นสบายๆสิครับเห็นไหมครับเราจะรู้สึกว่ามีอาการเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองหลับตาแล้วยังยกมือขึ้นลงเหมือนเดิมสิครับแม้หลับตาก็ยังรู้สึกอาการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลืมตาได้นะครับเอามือวางไว้กับหน้าตักเหมือนเดิมนะครับถามว่า ช่วงวินาทีที่คุณอัญชลีพรรู้สึกอาการเคลื่อนไหวขณะนี้ขณะตะกี้เนี่ย วินาทีนั้นในนั้นมีความโกรธไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีความโลภอยากได้อะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีความหลงไหมครับไม่มีแค่เสี้ยววินาทีเล็กๆที่รู้สึกตัวถึงอาการกายเคลื่อนไหว
ไม่มีค่ะ
กิเลสโลภโกรธหลงมิสามารถครอบงำจิตได้เลยหากคุณอัญชลีพรฝึกความรู้สึกตัวแบบนี้ได้บ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นคุณอัญชลีพรจะสงสารกิเลสเพราะกิเลสมันขาดสารอาหารแล้วมันตายหมด